ทอดมันอกไก่เด้งกินร้อนๆคืออร่อยมากไปทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเพื่อนๆต้องมีเครื่องปั่นก่อนนะ จะได้เด้งๆ อกไก่ 400 กรัม ไข่ไก่เบอร์ 1 2 ฟอง พริกแกง 3 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บ 1 ช้อนชา น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง แล้วก็ปิดฝาปั่นเลยค่ะ ปั่นให้ละเอียดยิบเลยนะ ยิ่งอกไก่เราละเอียดมากเท่าไหร่นะคะ เนื้ออกไก่ก็จะเด้งมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้เบลไม่มีถั่วฝักยาวนะ ก็จะใส่ต้นหอมไปแทน แล้วก็ใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดหั่นฝอย แล้วก็โคเลทุกอย่างให้เข้ากัน เตรียมตั้งกระทะทอดกันเลยค่ะ พิกัดเครื่องปั่นเนี่ยเบลซื้อในแอปส้มนะ เบลถามเจ้าของเขาแล้วว่าใน TikTok มีไหม เขาบอกว่ามีเขาส่งพิกัดมาแล้ว เบลจะปักตะกร้าไว้ให้ในคลิปนี้เลยนะคะ เพื่อนๆเข้าไปดูเครื่องปั่นได้ในตะกร้านี้เลยนะ คือเบลลองทอด 2 แบบนะ แบบเหลืองธรรมดากับแบบเหลืองกรอบ เบลว่าเหลืองกรอบอร่อย เพราะว่าขอบมันจะกรอบๆ คือมันอร่อยมากเลย กินตอนร้อนๆคือดีมาก